โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายเมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Lord of Nazarick เพื่อนๆประสบปัญหาเหมือนผมหรือเปล่าครับว่าอยากจะปั้นตัวละครหลายตัวแต่ว่าของไม่พอปั้น <laughs> นะครับของไม่พอปั้นแล้วทีนี้ทำยังไงล่ะ เราจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวละครพวกนั้นอ่ะลงด่านเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่เราไม่อยากจะปั้นอ่ะหรือว่าของเราน้อยอ่ะทีนี้เนี่ยมันจะมีให้เราได้ยืมเพื่อนครับผม ยืมเพื่อนเนี่ยมันจะลงได้แค่บางอีเวนต์หรือว่าบางด่านเท่านั้น ซึ่งเท่าที่ผมรู้มาเนี่ยก็จะลงได้แค่ตัวของกิจกรรมซากุระนะครับ กิจกรรมซากุระถามว่ายากไหมนะครับ ถ้าเป็นด่าน easy เนี่ยค่อนข้างที่จะง่าย แต่ว่าถ้าเป็นด่าน hard เนี่ยมันก็พอที่จะยากขึ้นมาหน่อยนะครับ ถ้าเราอยากจะเปิดในส่วนของตัว camping ตรงนี้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเล่นด่านให้ผ่าน ตรงนี้มันจะเป็นการผลิตเหรียญให้เราแบบฟรีๆเลยนะครับ แค่รอเวลา ซึ่งเหรียญพวกนี้เอาไปซื้อของได้นะครับ ระยะเวลาเนี่ยมันเปิดค่อนข้างนานนะหลายวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามาเปิด camping ตรงนี้ได้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีเนาะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียพลังงานในการที่จะฟาร์มกิจกรรมนี้ เราอาจจะไปลองกิจกรรมหน้าเลยก็ได้นะครับ โอเค การเล่นตรงนี้เนี่ยค่อนข้างยากพอสมควร ผมก็อาจจะไม่ได้สามดาวเต็ม เพราะว่าตัวของผมเนี่ยแน่นอนว่าผมตีไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยากขึ้นมาหน่อย โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมายืมตัวละครเพื่อนกัน การยืมตัวละครเพื่อนเนี่ยมันจะยืมได้ทั้งหมดเนี่ยสิบครั้งนะครับ ก็คือไม่ใช่สิบครั้งดิ หนึ่ง หนึ่งตัวใช้ได้สิบครั้งนะครับ คล้ายๆกับตัวของ Summoner War ใช่ไหมที่มันจะมีเพื่อนเพื่อนใช่ไหมเรายืมเพื่อนมาหนึ่งตัวเงี้ยมันก็จะใช้ได้สิบครั้ง พอเปลี่ยนตัวต่อไปเนี่ยอีกตัวต่อไปเนี่ยมันก็ใช้ได้อีกสิบครั้ง อย่างเช่นผมยืมยืมโคคิทัสมา ผมก็ใช้โคคิทัสได้ทั้งหมดสิบครั้ง ยืมในส่วนของออร่ามา ผมก็ใช้ได้ออร่าได้ทั้งหมดสิบครั้ง แต่ว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องใช้ให้หมดสิบครั้งนะ เราจะสามารถไปเปลี่ยนตัวละครตัวนู้นก็ได้ตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มันมีทั้งหมดเนี่ยจำนวนรอบทั้งหมดเลยเนี่ยที่เราจะใช้ตัวละครของเพื่อนลงเล่นได้เนี่ยก็คือ น่าจะยี่สิบครั้งนะ เพราะว่าผมน่าจะใช้ประมาณห้าครั้งแล้วนะครับ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ให้เรายืมตัวละครที่มันเก่งๆ หรือว่าตัวละครของเพื่อนที่มันแบบว่า โอ้โห พลังเยอะๆอ่ะ มันจะได้แบกเราได้นะครับ อ่า ก็จะประมาณนั้น ถ้าใครที่แบบว่า เลเวลหกสิบไปแล้วเนี่ย คอมเมนต์ไม่ได้นะ <laughs> คอมเมนต์ไม่ได้นะ ผมจะได้ยืม อ่า ผมก็มีเพื่อนประมาณเนี้ย ก็ส่วนมากก็เวลประมาณนี้เลย ห้าสิบหก บางคนก็ตั้งตัวที่เขาไม่ได้ใช้เนาะ <laughs> อี วี ไอ นะครับ เออ มันก็ มันก็ตัวดีแหละ แต่ว่าผมอยากได้แบบถึกๆมากกว่านะ ส่วนมากก็เน้นตั้งทีมถึกให้เพื่อนเขาละกันนะ เพราะว่าเนี่ย อย่างโคคิทัส อย่างตัวของตัวของชาวเทียหน้ากากอย่างเงี้ย เออ เพราะว่าเกมเนี้ยคือมันจะต้องเน้นความถึกเป็นสำคัญนะ อืม อ่ะ โอเค คือ damage เนี่ย ถามว่า damage ถ้าเรามี damage แรงๆอ่ะโอเคไหม มันก็โอเคแหละ แต่ว่าคือผมยังไม่ได้ทำทีม damage ไง เออ ก็เลยแบบ ถ้าใครแบบว่ามีตัวของโคคิทัสถึกๆ หรือว่าตัวของ ตัวของอะไรอ่ะอันไม่ใช่อันเวโดตัวของชาวเทียเออชาวเทียที่มันถึกๆอ่ะนะครับชาวเทียไม่ว่าจะเป็นชาวเทียชุดเกราะหรือว่าจะเป็นในส่วนของชาวเทียหน้ากากอ่ะก็คอมเมนต์ชื่อได้นะที่ผม add ไปนะครับขอขอหน่อยนะเออเพราะว่าตอนนี้คือทีมผมมันไม่มันไม่ค่อยถึกอ่ะอ่ะอยากให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงอันนี้คือผมยืมตัวละครของเพื่อนมานะตัวละครเพื่อนแค่สามดาวเองนะแต่ว่าเลเวลเยอะเยอะกว่าผมอืม ถ้าใครแบบว่าใส่ของลุงแล้วอ่ะเออเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าใครแบบใส่ของลุงแล้วอ่ะก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ คอมเมนต์ทิ้ง uid ไว้เนาะเดี๋ยวผมไป add นะครับ นี่ โอ้โหโหมอนตีแรงมากนะมอนด่าน hard เนี่ยโอ้โห ยังยืนไม่ไหวเลยขนาดเบี้ยวห้าสิบกว่านะ ห้าสิบหกอ่ะ อืม ปึ่งผมก็ยืมไม่ไหวผมผมยิ่งกว่าเขาอีก <laughs> เออ เพราะว่าว่ามันต้องใส่ของลุงอ่ะผมว่าน่าใส่ของลุงถึงจะน่าจะผ่านด่านนี้ได้ damage เนี่ยคือมันไม่มีเธอจำกัดไงเราก็ยื้อได้เรื่อยๆเลยเนาะ อืมแต่ว่าถ้าใครแบบว่ามีตัวถึกๆก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะอันนี้สำคัญมากเพราะว่าผมผมต้องการผ่านด่านมาก จะได้แบบเอาไปปลดล็อกการ สร้างแคมปิ้งเนาะเลเวลถัดไปนะครับอือหือ ก็ถ้าใครมีเพื่อนดีนะครับก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าดีกับตัวเรานะ อ่ะโอเคตอนนี้เพื่อนผมก็ add มั่วๆอยู่เออ add ใครบ้างก็ไม่รู้ อ่ะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของตัวการยืมเพื่อนนะครับ สาเหตุที่เราต้องยืมเนี่ยก็คือเราเนี่ยยังไม่ได้ปั้นตัวละครเยอะใช่ไหมผมก็พยายามจะปั้นตัวละครที่มันจำเป็นที่จะต้องใช้งานนะแต่ว่าตัวละครของเราเนี่ยถ้าเราไม่คิดว่าจะใช้ตัวละครนั้นแบบยาวๆเนี่ย เราทำแค่ประมาณเลเวลหกสิบเนาะแล้วก็อย่าทำขึ้นเลเวลมากกว่านี้นะเพราะว่า ผมเห็นว่าเขาบอกว่าเวลาการย่อยเนี่ยมันต้องใช้มันต้องใช้ของในการที่เราจะ reset ด้วยนะสำหรับตรงเนี้ยเออแต่ว่าตอนนี้มันมัน reset ฟรีนะก็พยายามอย่าให้มันเกินเวลหกสิบแล้วกันเนาะเอาแค่หกสิบพอนะครับประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วกันเนาะวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ